คุณแบงค์เนี่ยถ้าเป็นเชิงรายประเด็นแฟนรายการรวมถึงผมเองก็มองว่า จับแล้วก็ไม่ค่อยปล่อย อย่างเช่นในเรื่องของที่หมอชิดก็มีการพูดถึงแล้วก็เกิดการแก้ไขแล้ว
ครับ
ในเรื่องนี้ก็เดี๋ยวรอดูอีกเรื่องนึงแฟนรายการถามมาเหมือนกันเรื่องเครื่องออกกำลังกายกรุงเทพมหานครณตอนนี้ก็ยังทำอยู่
ครับ ณ ตอนนี้เนี่ยจริงๆคือผมรอให้ท่านผู้ว่าแถลงมาว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
ซึ่งรู้สึกเมื่อวานก็แถลงแต่ก็ยังงงๆอยู่ว่าสุดเจออะไรกันแน่
ครับ
หรือไม่เจออะไรหรือยังไง ถ้าเกิดมันไม่มีความคืบหน้าจริงๆผมว่าผมก็ต้องไปไปยื่นปปชเอาข้อมูลให้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเอา
อืม อืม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 
ซึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ้าเกิดผมถ้าเกิดรายการยังมีเวลาผมเปิดให้ดูก็ได้
มีเวลาครับ
อ่ะทีทีขอขอมือถือนิดนึงอ่ะ
<laughs> คุณทีทีมงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พี่น้องประชาชนดูก็ได้อ่ะ
อ่ะเอามาครับคุณผู้ชมต่อกันครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวผม ของของของดี
ถ้าจะคุยกันต่อนิดหน่อย
ของ ของดีของสนุก
ผมขอสักประมาณสิบนาทีนะครับคุณผู้ชม
ได้ได้ได้
กดหัวใจมากันหน่อยให้ให้ทีมงานสสแบงค์ให้สสแบงค์แล้วก็ทีมงานของผมนะครับคุณผู้ชม
อ่าอ่าผมให้ดูนิดเดียว
ครับ
อันนี้คือหนึ่งในหนึ่งในเขาเรียกว่า TOR ที่เขียนอยู่ในเครื่องออกกำลังกาย
อืม
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวอาจจะให้กล้องดูเพิ่มเติมได้ สิ่งที่เขียนคืออันนี้คือขออะไรเครื่องก้าวเดินในอากาศนะครับ ชนิดแท่นวางเท้าแบบปรับอัตโนมัติ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมผมถ่ายได้ใช่ไหม
ครับ ถ่ายได้ถ่ายได้
โอเค ครับ ผมขออนุญาตนะ
เป็นหนึ่งในโครงการรายการเครื่องซื้อเครื่องออกกำลังกายของเนี่ยแหละครับสมัยท่านท่านผู้ว่าเนี่ยแหละ
อ่า
นะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พี่ส่งไปในไลน์น้องเดี๋ยวค่อยๆเอาขึ้นจอ
ครับ
ครับ
ผมขีดเส้นไว้แล้วดูง่าย
แม่จะจบแล้วมีเรื่องร้อนตลอดคุณจับเรื่องร้อนตลอดนะเอาจริงครับ
เรื่องมันมาเองแล้วบังเอิญเห็นเองจริงๆ
ครับอ่ะ ผมบอกว่ากดหัวใจให้กันหน่อยนะครับให้กับทีมงานสสแบงค์สสแบงค์ทีมงานของผมเองด้วยก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเราก็อยากเห็นคอมเมนต์ว่าคุยกันยังไงทีมงานก็อาจจะเอาขึ้นหน่อยนะครับ อ่าโอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องนี่นี่นี่เอานี้ก่อนก็ได้นะครับก่อนก่อนจะเป็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชมอ่ะเห็นเห็นกันชัดไหม
ต้องบอกว่าเครื่องออกกำลังกายก้าวก้าวไอเครื่องก้าวเดินในอากาศเนี่ยจริงๆก็คือที่เราเห็นนะที่มันอย่างเงี้ยและ
ครับ อ่าที่กำลังฮิตกันนะ
อ่ะและและและขามันจะหมุนเป็นคล้ายๆจักรยานหน่อยอะใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ก็เรียกอะไรภาษาอังกฤษ elliptical เนาะ
อืมอืมอืม
น่าใช่เครื่องนี้แหละ
ครับ
นะครับแทนที่จะเดินวิ่งกระแทกกระแทกลู่ก็เป็นเดินอยู่บนตัวเครื่องแทน
ครับ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเกิดอ่ะอย่างดูข้อข้อสี่ก่อนก็ได้
ครับ
ต้องมีหน้าจอสัมผัสไม่ไม่น้อยมีขนาดไม่น้อยกว่า สิบห้าจุดสอง นิ้วผมถามว่าจะมีกี่เครื่องที่มี สิบห้าจุดสอง นิ้วหรือมากกว่านั้นแต่หนักที่สุดคือข้อหก
อืม ครับ
มีโปรแกรมออกกำลังกายประกอบด้วย Time Mode
อืม
Distance Mode Calorie Mode Fat Burn Exercise Mountain Climbing
ครับ
นะครับแล้วก็ยากที่สุดเลยผมว่าดูอันสุดท้ายเลย
อืม
Horse Racing
อืม
มันจะมีไหมเครื่องลู่วิ่งที่มันมีโปรแกรมออกกำลังกายโหมด Horse Racing
อืม
โหมดขี่ม้าเนี่ยผมถามจริงๆ
อืม คุณแบงค์กำลังจะบอกเราว่าอะไร มันเขียนเพื่อ
มันเขียนเมื่อล็อกสเปคให้เครื่องจีนเครื่องหนึ่งซึ่งมันมีโหมด horse racing เอาผมพูดอย่างนี้
ล็อกให้ ให้ใคร ให้ใครเครื่องหนึ่ง ถูก ให้จีนอีกแล้วเหรอ?
อันนี้ของของอาจจะเรียกจีนอ่ะผมมันจีนอ่ะโอ้ย
อา เดี๋ยว ๆ อะ คุณผู้ชมเคยเห็นไหม อ้าว ผมว่าบางคนออกกำลังกายอยู่ด้วย กำลังวิ่งอยู่ในลู่อยู่ด้วยนะ ช่วงเวลานี้รถติด ๆ อ่า อ่า เนี่ยทุ่มหนึ่งไม่แน่ใจรถหายติดหรือยัง บาง บางคนชอบออกกำลังกายช่วงนี้ คุณไปดูลู่วิ่งคุณหน่อย มีคุณสมบัติตามนี้ไหม มันเป็นลู่วิ่งทั่วไปไหม
ถ้าคุณจะประมูลเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณจะประมูลเรียกว่าโครงการนี้เนี่ย
ครับ
สมมติสิบห้าล้านเนี่ย
อืม
หนึ่งในรายการนั้นน่ะคือรายการไอ้เครื่องนี้แหละ
อา
ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่มีไอ้เครื่องนี้ที่มีโหมด horse racing เนี่ย
ไม่ผ่านคุณสมบัติของกรุงเทพ
ก็คุณก็ไม่มีสิทธิ์ทั้งโครงการอ่ะคือคุณคุณจะประมูลเป็นชิ้นไม่ได้
อา อืม เป็นชิ้นก็ไม่ได้
ถูกคือในรายการหนึ่งเนี่ยโครงการหนึ่งเนี่ยมันมีสมมติสิบสองรายการสิบสองรายการมีตั้งแต่เครื่องวิ่งธรรมดาเครื่องวิ่ง
ครับๆอา
elliptical เครื่องปั่นจักรยานเครื่องยกวงยกเวท
ครับ อืม
คุณอาจจะผ่านหมดแต่พอคุณเจออันนี้ปุ๊บอ่ะ
อืม
ก็คุณหาของชิ้นนี้ไม่ได้คุณจะเอาโครงการนี้ได้ไงโครงการนี้คุณขายได้ไม่หมด
อ๋อ ครับ ๆ หมายความว่าถ้าคุณผ่านสัก อะไรมาเองก็แล้วแต่อะ
อ่ะคุณเครื่องออกกำลังกายคุณผ่านเจ็ดรายการอีกหนึ่งรายการคุณไม่ผ่านเนี่ยเท่ากับว่าโครงการนั้นคุณประมูลไม่ได้
เออเจ็ดรายการ อา คุณไม่มีไอ้ Horse Racing นี้ก็ไม่ได้ ไอ้โหมดขี่ม้านี้
คุณ ถูกคุณไม่มีโหมดขี่ม้าคุณคุณเข้ามาไม่ได้
<chuckles> เฮ้ย เฮ้ย แต่ ม ซีเรียสนะ อ่า สามารถเอ่ยชื่อได้หรือเปล่า หรือว่าไม่ได้ว่ามันเป็นเครื่องจีนยี่ห้อไหน หรือว่ารุ่นไหน
<laughs> อย่าเพิ่งเอ่ยดีกว่าผมว่าเดี๋ยว
ทีมงาน ทีมงาน มองทีมงานก่อนเนาะ ครับ อะ คุณผู้ชมถ้าใครรู้
ก็เผื่อไปหากันดูนะครับไปไปเขาเรียกว่าอะไรไปเดินช้อปปิ้งลู่วิ่งและเผื่อเจอโหมด
พิมพ์พิมพ์บอกมาหน่อยพิมพ์บอกมาหน่อย อืม
Horse Racing ก็บอกผมด้วย
มีขายในตลาดไหม?
ก็ผมยังหาไม่เจอนะครับแต่ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนมีจำนวนมากกว่าก็ช่วยกันหาก็ได้นะครับตามบ้านของท่านมีโหมด
ครับ
Horse Racing หรือเปล่า
อืม
นะครับ
อ่า เอกสารที่ขึ้นคือเอกสารของกรุงเทพเหรอครับ?
กรุงเทพมหานครครับ
อ่า ที่ได้มา
มาจาก TOR ของเขาในการกำหนดแล้วว่าเขาจะซื้ออะไรต้องรายการแต่ละรายการเป็นรายการอะไรมีคุณสมบัติเฉพาะอะไรบ้าง
อา ครับ ของยุคอาจารย์ชัชชาติ
อ่ะครับ
อ๋อ อ่า โอเค อ่า คุณผู้ชมผมชวนคุย
แต่ยุคอื่นเดี๋ยวผมก็ต้องไปนั่งดูซึ่งผมก็เชื่อว่ามันก็มีเหมือนกันครับเพราะว่าพฤติการพฤติกรรมไม่ได้มาจากไม่ได้เริ่มที่ยุคอาจารย์ชัชชาตินะ
อืมๆ อือ ๆ ๆๆ
มันเริ่มมาก่อนแล้ว
ครับ
ตั้งแต่สมัยคุณอัศวินแล้วพฤติการพฤติกรรมเนี่ยในการที่พยายามล็อกกีดกันในการพยายามเรียกว่าทั้งล็อกสเปค
อา อา ครับ
สินค้าล็อกผลงานผู้ที่เข้าร่วมประมูลล็อกวิธีการสืบราคา
อืม
มันทยอยเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนหน้านั้นเพื่อที่จะเข้ามาเข้ามาสู่การได้งานเยอะๆในช่วงคุณชัชชาติ
ครับ ค อา ล็อกไว้ก่อนหน้านั้นเพื่อเข้าสู่งานเยอะ ๆ
คือ
ในยุคนี้
การปั้นบริษัทมันไม่ได้ปั้นกันปุ๊บ
ครับ
สมมติผมล็อกผลงานว่าคุณต้องเคยซื้อขายกับผมสี่โครงการ
อืมครับ
คุณจะมาซื้อขายกับผมสี่โครงการภายในหนึ่งปีอ่ะมันอาจจะยาก
อืม
ผมก็ต้องให้งานคุณก่อนปีที่หนึ่งปีหกสองปีหกสามเอาไปอีกงานหนึ่ง
อืม อืม
ปีที่สามปีที่สี่พอมาปีที่สี่ปุ๊บอ้าวพอเข้าปีหกห้า
ครับ
คุณมีผลงานครบแล้ว
อา
มาเลยรอบนี้ผมออกเลยโครงการเขียนหมดเลยคุณต้องมีอย่างต่ำสี่สี่สัญญาที่ผมเคยเคยซื้อขายกับคุณ
ครับ อืม ๆๆ
เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแต่คุณกับอีกคนไม่กี่คนหรอก
อืม
ก็เลยก็อยู่แค่นี้ไม่กี่คนเพื่อที่จะมีสิทธิ์ประมูลช่วงนี้ก็งานก็จะมาชุกชุมเลยโครงการก็แบบลู่วิ่งไอ้ตัวเจ็ดแสนก็จะมาแล้ว
อืม อา
ตอนนั้นน่าจะไม่แพงมากนัก
ครับ
อะไรเงี้ยเพื่อให้คุณคุณได้งานง่ายๆหน่อยอะไรเงี้ยวงเงินไม่เยอะมากพอคุณได้ผ่านคุณสมบัติทุกอย่าง ผมก็อัดตูมช่วงนี้
ครับ
ช่วงนี้ก็เลยจะได้ตูมเยอะขึ้นหน่อย
อา อ่า เอ เอ มุก ลองขึ้นไอ้ตัวไอ้โหมดขี่ม้าขึ้นมาอีกแป๊บหนึ่ง อ่า พี่จะดูในรายละเอียดอื่นหน่อย เมื่อ เมื่อกี้ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมบอกว่า เออ ปกติเขาวิ่งเขาก็ไม่เคยขี่ม้า แต่กรุงเทพ อ่า อาจจะเห็นความสำคัญของสุขภาพเรานะครับ อ่า อันอื่นคือปกติเนาะ ดูจะปกติถูกไหมครับ
ครับ
ดูจะปกติ แต่ว่า อ่า ไฮไลท์ตรงแดงๆไว้ อ่า หน้าจอไม่น้อยกว่า สิบห้าจุดสอง นิ้ว
ครับ
อ๋อ คิดตามว่าทำไมต้องเป็น
สิบห้าจุดสอง
ทำไมต้องเป็น สิบห้าจุดสอง
ถ้ามันสิบห้านิ้วพอดีมันจะเล็กไป
อืม
โอเคแต่มันก็มันก็ถามได้ต่อแหละแต่ผมก็คิดว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นสาระสำคัญหรือเปล่าสาระสำคัญคือมันอาจจะต้องเช่นอ่ะเข้า
<chuckles> อืม ครับ
Netflix ได้มีความใหญ่ระดับที่มันถนอมสายตา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อันนี้เป็นเอกสารของกทม อ่า ในการจัดซื้อจัดจ้างโครงการไหนยังไงนะครับ ในพื้นที่ไหน
อ่าเป็นโครงการเครื่องออกกำลังกายหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วพอดีทั้งหมดที่มันจะมีเนี่ยที่ผมตรวจเนี่ยคือยี่สิบสี่โครงการแต่มันคือหนึ่งในนั้น
อา ครับ อืม
นะครับโครงการนี้น่าจะมาสักปีหกห้าหกหกประมาณนี้
อ๋อ ครับ ๆ ๆ อ่า ผมรอคุณผู้ชมอยู่นะครับ เผื่อว่าเคยเห็นไอ้ตัวเครื่องออกกำลังกายนี้ อ่า แน่นอนพอมีข้อมูลมาแบบนี้ โอเค เรา เรา เราก็อาจจะอนุมานมันได้ว่ามันเป็นการล็อกสเปคหรือเปล่าเนาะ
ครับ
เราทำยังไงกับข้อมูลชุดนี้ต่อครับ
ก็ผมคือที่ผมรอเนี่ยคือผมรอกรุงเทพมหานครว่ากรุงเทพมหานครจะเจออะไรแบบนี้อย่างที่ผมเจอไหม
อืม
ถ้าเกิดกรุงเทพตรวจแล้วไม่เจอสตงตรวจแล้วไม่เจอ
อืม
ผมก็จะเอาเอกสารที่พวกท่านจริงๆก็ต้องมีอยู่ในมืออยู่แล้ว
อืม
เอาไปขีดเส้นใต้แล้วบอกพวกท่านว่าผมเจอ
อืม ครับ
<laughs> แต่ผมก็คาดหวังว่าให้พวกท่านเจอนะครับ
ครับอะรอดูกทม
อืม
เพราะเราเข้าใจว่า อ่า จำได้ว่าตอนแถลงใหญ่เรื่องเนี้ยครั้งหนึ่งเนี่ย อ่า อาจารย์ชัชชาติบอกว่าขอให้ไปตรวจสอบ ก็รอในรายละเอียดข้อมูลนี้นะครับ
ก็เรียกว่าช่วยให้ข้อมูลอาจารย์เพิ่มเติมดีกว่า
ครับครับ
นะครับเผื่ออาจารย์จะได้ช่วยอาจารย์ดูได้แหละนะครับ
ครับ ครับ อะ คุณผู้ชม หลาย ๆ ท่านบอกว่าไม่เคยเห็นนะครับ ก็ อ่า พิมพ์มาในกล่องแชทของสำนักข่าว TODAY ของเราได้นะ ถ้าใครเห็นแล้ว หรือว่าถ้าใครรู้ก็ได้ อ่า พิมพ์มาบอกหน่อยว่ามันคือเครื่องยี่ห้อไหนนะครับ อ่า โหมดขี่ม้า บางท่านก็อาจจะเชื่อไปแล้วว่าล็อกสเปคนะครับ อ่า มันจริง ๆ นะประเด็นนี้
สนุกครับประเด็นนี้
อา รอบหน้า รอบหน้า อ่า เก่งชวนคุณแบงค์มาคุยอีกได้ไหม เอาเฉพาะแค่เรื่องเครื่องออกกำลังกายเนี่ยนะ
ได้ถ้ายังถ้าสังคมยังสนใจอยู่นะครับ
อาๆ อะ คุณผู้ชมสนใจกันไหม ถ้าสนใจกดหัวใจมาหน่อยนะครับ ในช่องทางของคอมเมนต์นะครับ อ่า จับแต่เรื่องร้อนๆ อ่า
ร้อนครับ
ครับๆ
จริงๆเรื่องนี้ในสภากทม
อืม
สกเราก็อีนี่แล้วนะ
อืม
สกเราก็ทวงถามถึงเอกสารแล้วแต่ก็ได้ไม่ครบคือต้องบอกงี้ครับว่าอย่างในอาจารย์ชัชชาติเนี่ยมีการทำตัวโปรแกรมเนาะที่ชื่อว่าอะไร
ครับ อืม
เอ ซี ที เอไอ
ครับครับ
ในการตรวจสอบอะไรพวกนี้แต่ถ้าเกิดไปดูดีๆจะเห็นว่าบางโครงการยังไม่มี TOR อยู่
ครับ
ไม่ใช่บอกว่าจะให้ไปดูมันมีครบมันมีไม่ครบ
อืม อืม
ผมยืนยันมันมีไม่ครบมัน TOR ไม่ครบมันมีไม่บอกเลยว่าสืบราคาจากเจ้าไหนอย่างไร
ครับ ครับ
สเปคบางอันมันก็ไม่มีมันไม่ได้มีครบทุกอย่าง
ครับอา
นะครับตรงนี้ไปไปดูได้มันไม่ครบจริงๆ
ครับ เรา เรานัดกันหลวม ๆ แล้วกันนะครับว่ารอบหน้า อ่า ขอเชิญ คุณแบงค์มาอีกนะครับ คุยเรื่องกทมอย่างเดียว เรื่องเครื่องออกกำลังกายนี้อย่างเดียวเนาะ บางคน อ่า ดูรายการเราอยู่เป็นแฟนรายการ แล้วก็อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ผมนัดไว้หลวมๆคุณผู้ชม เพราะว่าคงต้องใช้เวลาในการพูดคุยกันเยอะเหมือนกันเรื่องนี้นะครับ
ครับ
มีเรื่องไหนอีกไหมครับที่เรากำลังทำอีกนอกจากสองเรื่องใหญ่ๆที่คุยไป คมนาคมทำ ทำอะไรอยู่ตอนนี้
รถเมล์ครับคมนาคมตอนนี้รถเมล์ใช่
อ๋ออ๋อ อ๋อรถเมล์ไปดูเรื่องอะไรยังไงครับ
ก็โอ้โหมันมีปัญหาหลายเรื่องครับทั้งเรื่องของเส้นทาง
อืม
routing ต่างๆเกิดขึ้นทั้งเรื่องของการที่บริษัทเอกชนมาขอเส้นทางบางอย่างซึ่งแทบจะทับเส้นทางเดิมของขสมกเลย
ครับ อืมอืมอืม
แม้กระทั่งเรื่องของการจัดซื้ออ่าตัวตัวรถตัวรถเมล์ไฟฟ้าของขสมกเองเนี่ย
ครับ
มันโปร่งใสหรือไม่อย่างไร
อืม
คือแน่นอนล่ะผมก็เชียร์ว่าขสมกต้องปรับตัวต้องมีของใหม่ต้องมีรถใหม่
ครับ
ในขณะเดียวกันการจัดซื้อจัดจ้างของใหม่มันก็ต้องโอเคด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายไปเป็นประเด็นดราม่าเหมือน รถขยะของกทมที่เป็นรถไฟฟ้า
ครับ ครับ
ซึ่งอันนั้นก็หลักฐานหลักเถินผมก็ได้มาหนาขนาดนี้
อืม ๆ เอายังมีอีก ยังมีเรื่องนี้อีก
ยังไม่ยังไม่ว่างอ่านเลยเขา
อา
มีคนให้ผมมาเต็มไปหมดเลยผมโชคดีที่ได้มาแต่
อ๋อมีคนให้มา
โอ้หลักฐานพวกนี้ผมไปเสกมาเองไม่ได้หรอกครับมันก็ต้องมีคนที่แบบมันก็ต้องมีคนมามามา
อา เรื่องรถขยะกรุงเทพ
ใช่มันต้องมีคนมาบอกผมต้องไปทยอยหาหาช่องทางเพื่อติดต่อเอาเอกสารมาให้ได้
ครับครับ
นะครับ
ครับ อ่ะ
ต้องบอกตรวจทุจริตมันมันยากนะ
อา
อยู่ดีเราจะไปตีต่างว่าเขาจะต้องทุจริตโครงการนั้นโครงการนี้มันไม่ได้หรอกแต่มันต้องมีอะไรบางอย่าง
อืม ครับ
ที่มันหินออกมาบอกมันถึงจะไปต่อได้
ครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.